เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Identity กันด้วยในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับกันอีกเช่นเดิมนะครับนะท่านผู้ชมวันนี้นะเราจะมาเล่นหนึ่งตัวละครนะครับที่มันเข้าใหม่ล่าสุดนั่นเองก็คือทางด้านของนักอุตุนิยมนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ขออธิบาย skill ของน้องคร่าวๆแล้วกันนะครับก็ได้ลองเข้าไปเล่นและก็เออดีดีตัวนี้เป็นตัวที่ดีเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะมาดูกัน skill ของเขานะครับนะการทดลองสภาพอากาศนะครับซึ่งความสามารถของเขาเนี่ยสามารถทำได้สามแบบนะครับนั่นก็คือเราสามารถวาดลมได้วาดเป็นขี่เมฆได้แล้วก็สามารถสร้างเมฆฝนได้นะครับก็ต้องบอกว่าไอถ้าเกิดเราวาดลมแรงอ่ะท่านผู้ชมมันจะเมื่อเรากดใช้แล้วจะสามารถผลัก hunter ไปได้นะครับท่านผู้ชมแต่ต้องบอกว่าไม่สามารถทำให้ sur หลุดได้เองนะครับนะคือยังไงมันก็ไม่ได้อะถ้าเกิดเสี้ยววิในการอุ้มลูกโป่งอ่ะก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆเอาไว้ใช้ซับเฉพาะตอนที่เพื่อนยังสามารถเดินได้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกัน ส่วนเมฆชื้น เมฆชื้นนี้ก็คือเมื่อเรากดวาดแล้วมันก็จะสามารถทำให้ตัวนักอุตุบินขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสามารถแบบเออพาลอยอ่ะเออพาลอยเลยอ่ะแบบจุกที่ต่ำที่สูงกันได้นะครับท่านผู้ชมยิ่งเราวาดใหญ่แล้วก็ถี่มันก็จะใหญ่ตามขนาดนะครับท่านผู้ชมนานตามขนาดด้วยนะครับแล้วก็จะใช้เกรดเยอะตามที่เราวาดนะครับท่านผู้ชมส่วนฝนอบอุ่นฝนอบอุ่นก็คือเมื่อเราวาดฝนอบอุ่นแล้วเมื่อเราไปยืนในบริเวณที่เราวางทางด้านของฝนเนี่ยมันก็จะทำการรีเลือดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งนอกจากรีเลือดแล้วมันยังทำให้เราสามารถลุกเองได้ภายในเวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ามันเร็วกว่าแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเออเวลาเราคานอยู่เงี้ยเออคานแบบเราใช้เมฆฝนก่อนหน้านี้แล้วเออเราใช้เมฆฝนเมฆอบอุ่นแล้วก็คือเราสามารถทำให้มันลุกเองได้นะครับนะต้องให้เกรดถึงร้อยนะครับท่านผู้ชมถึงจะลุกเองได้แต่ข้อเสียของไอไอไอฝนอบอุ่นเนี่ยหรือไอเมฆที่มันฮิวเราเนี่ยคือมันจะทำให้เห็นออร่าเมฆนะครับท่านผู้ชมซึ่ง hunter จะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะไอออร่าเมฆแต่ผมมองว่ามันเห็นนะครับนะมันจะเห็นเป็นสีเลยนะครับนะซึ่งจะเป็นการแจ้งตำแหน่ง hunter นั่นเองนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ส่วน skill ต่อไปก็คือเมื่อเราวาดแบบไหนก็ตามนะครับ skill มันจะอยู่ประมาณสามสิบวิก่อนที่มันจะให้เราวาดใหม่นะครับท่านผู้ชมซึ่งมันสามารถเอ่อรีรีความสามารถได้นั่นแหละท่านผู้ชมเออก็ถือว่าดีนะครับอยู่สามสิบวินะครับท่านผู้ชมส่วนอันสุดท้ายความสามารถในการมองทางลับนั่นเอง skill นี้ก็เออก็มีประโยชน์อยู่เผื่อแบบเราไปโซโล่อะไรอย่างเงี้ยเออเราแบบมองเห็นออร่าทางลับนั่นแหละท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันต้องเหลือคนเดียวนะครับท่านผู้ชมต้องเหลือคนเดียวด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมโอเควันนี้ผมจัดให้เวนดี้ฟุตนะครับน้องอุตุวิทยาสองเกมนะครับแต่เป็นเกมธรรมดาแล้วก็คัดเฉพาะเกมที่คิดว่าเออน่าจะมีประโยชน์นะครับกับคนดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าๆเดี๋ยวจะมาเล่นแบบแต่ละสายของนักอุตุให้ดูนะครับท่านผู้ชมไปเจอกันในเกมสองเกมครับไปเจอกันครับผม มาท่านผู้ชม โรงพยาบาลพระหฤทัยนะครับนะกับน้องอุตุนิยมวิทยานะครับนะ ก็ห้องวีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม แจ้งไปเลยนะครับนะเผื่อ เผื่อแบบเออเพื่อนไม่รู้นะครับต้องบอกว่าเรามาโซโล่นะครับนะเป็นโหมดธรรมดานะครับท่านผู้ชมโอเคเกมนี้ก็มีนักบวชหญิงอุตุที่เราเล่นแล้วก็คาร์บอยมีจิตอีกหนึ่งคนนะครับแล้วโดนไปก่อนหนึ่งแผลจากนักบวชนะครับจากหน้าเนื้อใจเสือ อือหือตัวละครที่ เออไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะหน้าเนื้อหน้าเนื้อนี่หน้าเนื้อใจเสือ ใช่ โอเคไม่เป็นไรนะครับนะแล้วพยายามจะจูกแถวโรงพยาบาลจากเจ้าของนักบวชหญิง เขาก็พยายามจุกแหละผมเข้าใจเออ แล้วล้มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่ายื้อได้ระดับกลางนะครับนะเครื่องก็ไม่ได้เยอะมากนะครับนะแต่ก็ไม่ได้น้อยมากนะท่านผู้ชมก็กลาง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  แล้วออร่าตกเป็นท่าของคาร์บอย ยังไง แล้วเหมือนมีนักจิตอยู่ใกล้ๆด้วยนะท่านผู้ชม จะช่วยเฟสแรกหรือเปล่าท่าของนักจิตนะครับนะเพราะว่ามีเลือดถึงสามเลือดเลยนะ สามรอบอะ นักจิตก็รู้ว่าโดนทางด้านของ hunter ป่วนนะครับนะก็อาจจะตัดสินใจดึงเลยหรือเปล่าแล้วโดนไปก่อนหนึ่งแผลนะครับท่านผู้ชมช็อตนี้ ยังไง แล้ว blink จาก hunter ตีไม่โดนแล้วโดนมาก่อนหนึ่งแผลนะครับแล้วตัดสินใจดึงทางด้านของนักบวชหญิงไปเลยเซตไปก่อนหนึ่งเครื่องท่านผู้ชมช็อตนี้ ยังดีที่ blink blink ไม่ตีโดนเก้าอี้นะจากฝั่ง hunter นะท่านผู้ชม เออแล้วก็ยังดีที่นักจิตไม่ terror นั่นเองนะ โอเคนักบวชก็ phase สองมาที่ร้อยเดี๋ยวผมวาดลมไปก่อน เดี๋ยวเราจะดึงนะครับเราไม่มีไทนะครับท่านผู้ชมย้ำว่าผมไม่ได้เอาไทมา คือตัวนี้ต้องบอกว่ามันดึงเก้าอี้ได้นะครับเราเราวาดลมแล้วก็ผลัก hunter ออกก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็ดึงง่ายยังไงพี่โยกไปก่อนหนึ่งทีตีมาก่อนหนึ่งที step ไม่โดนนะท่านผู้ชมพยายามจะดักลายเราจากพี่หน้าเนื้อใจเสือยังไงพี่เอ๋ย ตัดสินใจง้าง pickaxe มาก่อน ผมจ่ายลมไปก่อนเลยผลักไปก่อนเสร็จแล้วดึงฟรีสปอร์ตนะครับปิ่มๆแล้วทางด้านของหน้าเนื้อใจเสือพยายามไล่ทางด้านของนักบอลหญิงแล้วง้างมาแต่ตีมาไม่โดนท่านผู้ชมทางด้านของนักบอลหญิงผลักมาไปก่อนหนึ่งทีแล้วทางด้านของเสกหินไคโลมาก่อน พยายามปา pickaxe แล้วผมว่าทางด้านของลมไปก่อนหนึ่ง step ท่านผู้ชมพยายามช่วยซับเพื่อนนะท่านผู้ชมช็อตนี้เพราะว่านักบอลตายแล้วท่านผู้ชมพยายามหลบเหลี่ยมจากทางด้านของ hunter ผมก็หลอก ปาลมก่อนหนึ่งทีแล้ว hunter หลบเหลี่ยมมาก่อนหนึ่งทีสปอร์ตท่านผู้ชมช็อตนี้ทางด้านของนักบอลหญิงพยายามที่จะเล่นจูแมนนี้แต่เหมือนจะกลัว pickaxe แล้วโดนไปก่อนหนึ่งเสี้ยวแล้วโดนดึงออกมาตายเลยท่านผู้ชมทางด้านของแดดไปก่อนหนึ่งทีเป็นการหลบทางด้านของการตีท่านผู้ชม ทางด้านของนักบอลหญิงก็ตายเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมช็อตนี้ แล้วเหมือนคาร์บอยจะดึงไม่ได้ด้วยนะเมื่อกี้ นี่ พยายามจะซับสุดเลยนะครับตอนนี้เหลือสามเครื่องนะท่านผู้ชม ตัดสินใจไปเอาคาร์บอยนะครับท่านผู้ชม หน้าเนื้อใจเสือ โอเคเดี๋ยวเราปั่นตรงนี้ต่อเพราะว่ามันมีเครื่องนักจิตค้างไปเครื่องหนึ่งนะครับขาดสองเครื่องนะท่านผู้ชม แล้วเหมือนไปไล่คาร์บอยหรือเปล่านักจิตเหมือนจะอ๋อโดนโซนเครื่องแน่เลยท่านผู้ชม เขาเข้าเข้าออกออก โอเค ยังไงพี่ พี่นักจิตอาจจะปั่นเครื่องไหนพี่ โอเคตัดสินใจขึ้นเครื่องใหม่นะครับนะนักจิต ส่วนคาร์บอยไปเล่นฝั่งนู้นโอเคโอเคทราบตำแหน่งแล้วนะครับท่านผู้ชม เหมือนจะไม่รู้ว่าคาร์บอยจะรู้หรือเปล่าว่า ฝั่งที่คาร์บอยวิ่งไปมีห้องวีนะครับนะ ตัดสินใจเล่นใกล้แมสเรานะท่านผู้ชมช็อตนี้ยังไงเอ่ยป่ายตลกพี่แกเราโดนเสียบไปก่อนหนึ่งที ยังไงพี่คาร์บอยพยายามโค้งแซ่บงบานแล้วดึงตัวเองมาจากแผ่นไม้ติดสปินมาก่อนแล้วพับไม้แล้วโดนตีดักไปเลยนะช็อตนี้ โอเค เดี๋ยวเอาเครื่องนี้เสร็จไงผมผมไม่เคยเหลียวแล นาเนื้อใจเสือรู้ว่าเครื่องนี้ได้เยอะก็เอามาโซนหน่อยนะท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรนะครับนะมาปวดเล็กน้อยนะแต่ผมฝืน ผมใช้คำว่าฝืน เอาเสร็จแค่นั้นยังไงเอ่ยพี่นอตันแล้วเสร็จไปก่อนเหลือเครื่องสุดท้ายนะครับเป็นเครื่องที่นักจิตปั่นไว้ต้นเกมนะครับท่านผู้ชมนาเนื้อใจเสือไม่รู้ว่าจะไปโซนหรือเปล่าท่านผู้ชมช็อตนี้พยายามที่ปา pickaxe ยังไงเอ่ย ยังไงพี่ หวดไปเลยหวดไปเลยนาเนื้อใจเสือบอกผมดึงไปก่อนแล้ว ไม่ปา pickaxe นะครับปาลงไปก่อนหนึ่ง step ผลักทิ้งระยะห่างก่อนฐานะของคาร์บอยก็พยายามจะดึงตัวเองหาไม้ดึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปา pickaxe ดักไม่ให้เข้าแล้วโดนนักจิตล้มไปเลยนะท่านผู้ชมช็อตนี้ คาร์บอยก็ดึงตัวเองออกมาทิ้งห่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คือ คือน้ำยาเราเหลือปิ่มแล้วนะครับนะทางที่ดีถ้าให้ผมแนะนำก็คือเราวาดรูปใหญ่ๆไปเลยนะครับนะ ซึ่งมันไม่ได้มีผลต่อ ต่อประสิทธิภาพความสามารถนะครับนะคือเราวาดใหญ่ๆไปเลย ยังไงเอ่ย แล้วผมวาดเมฆมาก่อนนะครับแล้วตัดสินใจจุดเลยทางด้านของคาร์บอยกระโดดข้ามหน้าต่างมาพยายามไปดึงทางด้านของนักจิตโอเคเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องนี้ ดึงนักจิตมาแต่คาร์บอยล้มแทนน้ำชมช็อตนี้ ตัดสินใจจับคาร์บอยอุ้มนะครับนะ ทางด้านของหน้าเนื้อใจเสือก็รู้ว่ามีคนมาเปิดประตูฝั่งนี้จับตัดสินใจมาโซน โอเคถือว่าอ่านเกมได้นะผู้ชม ยังไงโอเคน่าจะไม่ทันนะผู้ชมออกก่อนนะครับนะช็อตนี้ เรามีเมฆหนึ่งอันนะอย่าไปกลัว เดี๋ยวเราวิ่งฉีกก่อนให้นักจิตเขาดึง แล้ววาดเมฆมาก่อนนะผู้ชม ยังไงเอาสุดไหมกดไปเลย โอเคอย่าได้กัก แล้วเขาตัดสินใจกลับไปเอา warp ไปเลยนะผู้ชม teleport นั่นเองนะ โอเค นักจิตเหมือนจะโดนไล่นะผู้ชมน่าจะไม่รอดแล้ว ยังไงเอ่ยแล้วข้ามไม้ทันแต่โดนทางด้านของ pickaxe นะท่านผู้ชม คาร์บอยก็เปิดประตูไปที่เรียบร้อยนะครับ save ตัวเองนะครับรอไป save ทางด้านของประตูผมฉีกออกก่อนนะท่านผู้ชมรอให้นักจิตลุกเองนั่นเองนะ ก็ปา pickaxe มาโซนก่อนแล้วกลับไปโซนนะชมจากหน้าเนื้อใจเสือคาร์บอยก็รู้นะครับขอ save ตัวเองวิ่งเข้าทางด้านของประตู หน้าเนื้อใจเสือก็ขอไม่โลภนะชมจับไปวางไกลๆประตูนะครับไม่งั้นจะโดนดึงแบบฟรีๆ โอเคเกมนี้ก็ออกสองสยองขวัญแดดก่อนหนึ่งคม แบบคมๆโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกหนึ่งเกมนะครับไปเจอกันครับผม มาท่านผู้ชม โรงงานผลิตอาวุธนะครับนะกับน้องอุตุ น้องอุตุโอเค คือผมชอบนะไอ้ตรงไอ้ที่คาดหัวมันเป็นเออสอนลมนะแต่อยากให้มันหมุนได้อะเออถ้ามันหมุนได้มันจะดีมาก แล้ว hunter มาหาเราผมวาดลมไปก่อนแล้วเป็นทางด้านของฮาราบลูโดนทางบอลแดงมาก่อนหนึ่ง step นะชมฮาราบลูตัดสินใจไล่เรานะชมช็อตนี้แล้วเหมือนจะอ้อมมาโอเค พยายามวางร่างโคลนไปก่อนแล้วฮาราบลู วางร่างโคลนโดนบอลขาวไปที่ชมแล้วผมปาเมฆไปก่อนนึกว่าเขาจะเอ้ยเขาหลบเหรอ สวยจัดเลยเมื่อกี้โอเค ยังไงฮาบลูช็อตนี้พยายามโดนบอลดำไปก่อนแล้วโดนไปก่อนหนึ่งทีอีสปอร์ตนะผู้ชมฮาราบลูโดนใส่บอลขาวมาก่อนหนึ่ง step แล้วพยายามโดนบอลแดงแล้วผมพาไม้ก่อนทีแล้วผมข้ามไปก่อนหนึ่งสปอร์ตพยายามวางร่างโคลนนะครับแต่ไม่โดนนะผู้ชมช็อตนี้วางทางด้านของแล้ววางร่างโคลนมาอีกหนึ่งทีเรียบร้อย ล้มไวอยู่นะท่านผู้ชม ค่อนข้างล้มไวนะเออคือเครื่องไม่ได้เยอะเลยอะ ตัดสินใจพังไม้ไปก่อนนะฮาบลู แล้วเหมือนมีกองหน้า อยากจะซัดฮาราบาลูหรือเปล่า วิ่งอ้อมมาช็อตนี้แล้วฮาราบาลูเขาก็รู้นะ ว่ากองหน้ามานะท่านผู้ชม ตัดสินใจไป แคมป์เนิ่นๆแล้วพุ่งมาเลยจากทางของกองหน้า กองหน้ายังไงเอ่ย แล้วติดบอลดำไปก่อนบอลแดงตามมายังไง แล้วดึงไปเลยแล้วโดนไปก่อนหนึ่งแผลท่านผู้ชมผมว่าทางด้านของลงไปก่อนหนึ่งทีต่อแล้วว่าทางด้านของลากคนทางด้านของฮาราบาลู พยายามไปเอากองหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับกลับมาหาเราช็อตนี้แล้วผม กดแดนไม่ทันท่านผู้ชมช็อตนี้แม่ เสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องนะครับมีทางด้านของกองหน้าแคมป์หรือเปล่าตัดสินใจไม่แคมป์นะท่านผู้ชม กองหน้าบอกเออขายไปเลยเฟสสอง <laughs> คือต้องบอกว่าวงแดงอ่ะมันใบ้นะครับท่านผู้ชมมันใบ้นะมันใบ้เออ นะต้องระวังวงแดงนะท่านผู้ชม แล้วเหมือนฮาราบาลูจะรู้นะก็ไปโซนเครื่องก่อนเล็กน้อยมีแดนเซอร์วิ่งมาท่านผู้ชมช็อตนี้ยังไงเอ่ยแล้วเอาทางด้านของแดนเซอร์กระโดดมาก่อนหนึ่ง step วางทางด้านของกอง slow ไปก่อน พยายามตีเอาทางด้านของบอลนะท่านผู้ชม หลอกดึงช็อตนี้หลอกดึงชิคเก็ตดึงไปเลยช็อตนี้แล้วผมพยายามวิ่งฉีกนะผู้ชมโดนมาก่อนบอลขาวนะผู้ชมช็อตนี้ยังไง แล้ววางล่างคนมาแล้วคิกเก็ตตีให้ก่อนหนึ่งลูกนะผู้ชม วางทางด้านของล่างโคนมาก่อนอีกหนึ่งล่างครับยังไม่โดนสีอื่นนะผู้ชมช็อตนี้มีทางด้านของแดงนะผู้ชมตอนนี้มีทางด้านของกล่องสโลตัวนี้โดนบอลแดงยังไงบอลแดงบอลแดงบอลแดงแล้วพยายามโลกโยกหาเหรียญแล้วผมแดงก่อนหนึ่ง step ผู้ชม แล้วโดนตีล้มไปเลยช็อตนี้ ยังไงเอ่ยแล้วจับอุ้มมาแล้วกระแทกไปจากทางด้านของกองหน้าเหมือนจะกดช้าไปนะครับทางด้านของตัวทองแล้วโดนบอลแดงไปก่อนเอ้ยบอลขาวผู้ผิดท่านผู้ชมยังไงเอ่ย พับก่อนหนึ่ง step กระโดดมาจากฮาราบาลูโดนบอลดำมาแล้วผมข้ามสวน ข้ามก่อนเด็กหนึ่งทีแต่ไม่ทันนะท่านผู้ชม แม่ มีทางด้านของกองหน้าคิกเก็ต standby นะท่านผู้ชมช็อตนี้ กองหน้าก็บอกตัวทองพยองเดชไปแล้ว ช็อตนี้ก็แบบเออ มาวัดกันนะครับทางด้านของคิกเก็ตก็ยื้อให้กระโดดสวนมา กระโดดสวนมาจากฮาราบาลูคิกเก็ตก็กระโดดสวนเกิน ยังไงเอ่ย พยายามจะง้างลูกคิกเก็ตมา กระโดดสวนแล้ววางล่างโคนจากฮาราบาลู พยายามจะวางล่างโคนอีกหนึ่งรอบไหมอ่าวางวางมาแล้วเขาก็ว่ากระโดดสวนนะผู้ชมพยายามจะเอาบอลขาวแล้วแดนหลบไปก่อนเป็นการรีเกตบอลฮาราบาลูนะผู้ชมอย่างคมเลยนะคิกเก็ตแล้วผมตัดสินใจลงมาพังไม้ไปก่อนหนึ่งทีจากฮาราบาลูยังไงเอ่ยแล้วผมว่าทางด้านของคาถาลงไปก่อนนะผู้ชม จ่ายไปก่อนหนึ่ง step เพื่อให้มีระยะห่างระหว่างเราสองคนยังไงพยายามวางล่างคนแล้วโดนบอลเบิ้ลนะผู้ชม แล้วพับไม้ก่อนหนึ่ง step นะผู้ชมช็อตนี้โอเค คิกเก็ตก็พยายามจะซับนะผู้ชมช็อตนี้ ยังไงเอ่ยแล้วผมโดนบอลเบิ้ลแล้วมีทางด้านของแดนเซอร์มา standby แล้วผมว่าทางด้านของเมฆลอยนะผู้ชม เอาไว้หนีนะผู้ชมช็อตนี้ กดไปเลยกดไปเลยไม่เคยแคร์สื่อ ผมไม่เคยแคร์สื่ออาจจะยื้อได้เล็กน้อย ฮาราบาลูกำลังพยายามวางล่างโคนนะผู้ชมช็อตนี้แล้ววางล่างโคนดักแล้วแล้วโดนตีไปเลยนะผู้ชมช็อตนี้แม่ ก็มีทางด้านของกองหน้านะผู้ชม เราก็พยายามคานออกวงแดงนะเออ ทางด้านของฮาราบาลูก็พยายามจะอุ้มฝั่งวงแดงให้ได้นะแต่ผมก็คานไงผมก็คานไง แล้วมีการสวิตช์ ตัวทองพยองเดชแม่ตายนะครับท่านผู้ชมเอาจริงๆต้องขอบคุณคิกเก็ตกับกองหน้าในเกมนี้นะแล้วก็นักเต้นที่มาซับเล็กน้อยนะท่านผู้ชมขอบคุณจริงๆนะทำให้เรายื้อได้ประมาณนี้นะโอเคไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม